สวัสดีครับท่านผู้ชม CCNTECH ขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับ VMotion ซึ่งเป็นความสามารถอันน่าหลงใหลจาก VMware vSphere VMware VMotion เป็นฟีเจอร์ที่สามารถทำให้ย้าย Virtual Machine จาก Physical Server หนึ่ง ไปยังอีก Physical Server หนึ่ง โดยปราศจาก Downtime สามารถให้บริการได้อย่างต่อเนื่อง VMotion Technology จึงเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบ Data Center ได้เป็นอย่างมาก VMware VMotion ได้รับความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก โดยในปัจจุบัน VMware VMotion ถูกยกให้เป็น standard ของ Replication ที่น่าเชื่อถือที่สุดตัวหนึ่งในตลาดของปัจจุบัน ในส่วนของประสิทธิภาพ เนื่องจากการทำ VMotion สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ปราศจาก Downtime และมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเมื่อมีการทำ VMotion จึงไม่จำเป็นต้องทำการแจ้งให้กับ User ทราบ การทำงานร่วมกันหรือความยืดหยุ่นนั้น VMware VMotion สามารถทำได้อย่างหลากหลายและครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็น Operating System Hardware และ Storage ที่ ESXi Server สามารถ Support ได้ รองรับ Fibre Channel แซน เอ็น เอ เอส และ iSCSI แซน อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า อี วี ซี ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ Virtual Machine สามารถ migrate ระหว่างฮาร์ดแวร์ที่ต่างรุ่นกันได้ ส่วนของการจัดการ VMware VMotion มี Migration Wizard ที่ช่วยให้ง่ายต่อการจัดการเรื่องการ migrate อีกทั้งยังสามารถ migrate พร้อมกันได้หลาย ๆ Concurrent ณ เวลาเดียวกัน สามารถกำหนดความสำคัญของ Priority Level ได้ สามารถตั้งให้มีการ migrate เป็นเวลาได้ ตรวจสอบ Record ได้ วิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการใช้งานและประโยชน์ที่ได้รับจากฟีเจอร์ VMotion กันนะครับ โดยเราจะพบว่าระบบที่นำมาทดสอบนั้นมี ESXi อยู่ สอง โฮสต์ ขอเรียกสั้นๆเป็นโฮสต์ตัวที่ หนึ่ง และตัวที่ สอง Virtual Machine ที่นำมาทดสอบนั้น เราใช้ Virtual Machine ที่ชื่อว่า VMTest สี่ ซึ่ง VMTest สี่ นั้นมีการทำงานอยู่บน ESXi ตัวที่ หนึ่ง ไอ พี ของ VMTest สี่ นั้นคือ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หนึ่ง หก จุด หนึ่ง จุด สอง หนึ่ง ศูนย์ เราจะเริ่มทดสอบการใช้งาน VMTest สี่ โดยการรีโมทเข้าไปที่ตัว VMTest สี่ และรันแอปพลิเคชัน และปิงไปยังเครื่องปลายทางต่างๆ เพื่อจะเป็นการทดสอบดูว่า ณ ขณะที่เราสั่ง migrate แอปพลิเคชัน และระบบเน็ตเวิร์กยังคงสามารถทำงานเป็นปกติอยู่หรือไม่ โดย ไอ พี ที่เราทดสอบนั้นก็คือ หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หนึ่ง หก จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่อง เอ ดี และใช้ Client ping มายังเครื่อง V M Test สี่ ด้วยเช่นกัน จากนั้นไปที่หน้าของ vCenter ทำการเริ่มการ migrate V M Test สี่ ไปยัง E S X I host ตัวที่ สอง โดยการคลิกขวา และเลือก Migrate Change Host เลือก Host ปลายทาง กำหนด Priority ดูหน้า Summary จะเห็นได้ว่าหลังจากมีการสั่งการ migrate แล้ว ตัว vCenter จะโชว์ task แสดงสถานะการ migrate นะครับ ณ ขณะที่ migrate จะเห็นว่าแอปทางด้านขวามือยังคงทำงานเป็นปกติ Network ก็ยังคงสามารถติดต่อกับระบบ เอ ดี และ Client ก็ยังสามารถ ping เจอตัว V M Test สี่ อยู่ จะเห็นว่า V M Test สี่ ถูกย้ายมาอยู่บน E S X I Host ตัวที่ สอง แล้ว นี่เป็นส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ในหลาย ๆ ตัวของ VMware โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่กับฟีเจอร์อื่น ๆ ครับ